เอาละครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ PONDSTREETPLAY แล้วเนาะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนสร้างเจ้าสิ่งสิ่งนี้กันครับบ้านเห็ดครับผมก็จะว่าไปมันก็อาจจะดูไม่สวยนะครับก็ผมก็ออกแบบได้ประมาณนี้แล้วเนาะก็เดี๋ยวก่อนที่จะมืดนะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการปลูกเห็ดนะครับก็ให้คุณผู้ชมปลูกในช่วงตอนกลางคืนนะครับอ่ามันจะสามารถแบบว่า โตได้เนาะอ่าวิธีการก็เอาเห็ดสีแดงปลูกไปนะครับแล้วก็ตามด้วย bone meal นะครับแล้วมันก็จะโตมาออกมาในลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับต้องให้เจ้าอ่าขอบของเห็ดเนี่ยสูงอ่าสามบล็อกนะแต่นี่สองบล็อกน่าจะไม่ได้นะครับก็น่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยเนาะอ่าโอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมคิดว่ามันมันเช้าแล้วแหละนะครับน่าจะไม่มีอะไรมากมายนะครับแต่ต้องปลูกเห็ดสักนิดสักหน่อยก่อนแล้วกันนะครับ ปลูกไว้เฉยๆแหละ น่าจะทันอยู่นะ ทันแหละอ่านี่ครับต้องให้มันสูงสามบล็อกแบบนี้นะครับถึงจะสามารถสร้างอ่าบ้านสวยๆแบบนั้นได้เนาะเออก็ประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวขอบๆตรงบริเวณพวกนี้นะครับผมว่าผมน่าจะใส่เป็นเอ่ออะไรเยอะแยะเนี่ย ผมว่าผมน่าจะใส่เป็นพวกรั้วนะครับก็น่าจะสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการสร้างเนาะก็เตรียมอุปกรณ์ตามผมเลยนะครับ เอาละครับซึ่งอุปกรณ์นะครับที่คุณผู้ชมต้องเตรียมนะครับก็มีดังนี้เลยนะครับผมในกล่องนะด้านด้านซ้ายมือนะครับด้านขวาไม่เกี่ยวนะครับผมก็จะมีกระจกนะครับคุณผู้ชมจะใช้เป็นกระจกอะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยแต่ส่วนตัวผมแล้วผมจะใช้เป็นกระจกสีดำนะครับทั้งกระจกแผ่นและกระจกบล็อกเต็มเลยนะครับแล้วก็สแลบนะครับแล้วก็ตามด้วยนี่ครับโคมไฟตกแต่งเล็กๆน้อยๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นนี่ครับแคมป์ไฟนะครับผมอ่าแล้วก็บันไดนะครับจะเป็นบันไดไม้โอ๊กธรรมดาแล้วก็บันไดไม้โอ๊กสีดำนะครับอ่าก็ dark oak wood นั่นแหละนะครับแล้วก็จะเป็นอ่า trapdoor นะครับก็จะเป็น trapdoor ไม้โอ๊กธรรมดานะครับ รั้วรั้วไม้ธรรมดานะครับแล้วก็ จะเป็นอ่า บันไดลิงนะครับเป็นบันไดลิงธรรมดาเนาะแล้วก็จะเป็นหิน cobblestone นะครับแล้วก็ตามด้วยนี่จะเป็นเอ่อเอามาทำเป็นเสานะครับ dark oak wood นะครับไม้ dark oak wood แล้วเนาะแล้วก็ประตูเล็กๆน้อยๆนะครับก็ตามนี้แหละก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมเออเอาละครับซึ่งวิธีการทำนะครับมันก็ไม่ยากนะครับผมก็เพียงแค่ทำความเข้าใจกับมันนะครับก็น่าจะสร้างกันได้แล้วนะครับอ่าจะเห็นได้ว่าตรงนี้ผมก็ได้ทำเป็นบันไดด้วยแล้วเนาะแล้วก็ตรงนู้นก็น่าจะทำแบบเป็นเหมือนอุโมงค์ไปด้านล่างเหมืองนะครับแล้วก็ไปทะลุไปทางโน้นฝั่งทางนู้นนะครับผมก็น่าจะสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่ได้ขุดเจาะอะไรนะมันเป็นโพรงให้ผมอยู่แล้วนะครับผมเออ โอเคเดี๋ยวอันดับแรกนะครับผมก็ตรงนี้ก็ให้คุณผู้ชมเอ่อ เห็นบล็อกตรงนี้ไหมครับผม อ่า ก็ให้คุณผู้ชมต่อขึ้นสูง สอง บล็อกครับผม อ่า ก็จะตามด้วย เอ่อ บล็อก อ่า ไม้เต็มนะครับ dark oakwood หนึ่ง สอง นะครับ ก็ทำเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ความยาว ห้า นะครับ แล้วก็วางตรงมุมนะครับผม อ่า ประมาณนี้แหละ ห้าคูณห้า บล็อกนะครับ แล้วก็ใส่ขอบให้มันนะครับ เป็นขอบที่หกนะครับผม อ่า ก็จะออกมาในลักษณะคล้ายๆแบบนี้นะครับผม ให้ผู้ชมกั้นไว้แบบนี้ครับ สาม แบบนี้นะ ทุกมุมเลยนะครับผม อ่า โอเค ก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็ให้ใส่เป็นบล็อกเต็มนะครับ นี่ครับ ยาว ห้า บล็อกนะครับ ปั๊บ อ่า แบบนี้เลย ด้านบนตรงนี้ก็วางปิดไว้แบบนี้เนาะ เพื่อความสวยงามนะครับ ตรงนี้ผมคิดว่าผมน่าจะทุบออก เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะใส่เป็นสแลบแทนนะ อ่า โอเค หลังจากนั้นก็ให้คุณผู้ชมวางตรงนี้ครับผม หนึ่ง แบบนี้ครับ มันจะได้ดูมีอะไร แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรแหละ เออ เออ แบบนี้เลยนะครับผม ทำทุกทิศทางนะครับ อืม อ่า เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดนะครับผม อ่า ตรงนี้จะทำเป็น อาจจะใส่เป็นกระจกนะครับ ก็ให้ปิดในรูปแบบแบบนี้นะครับ แล้วก็เอากระจกออกมาครับผม อ่า เอากระจกเต็มและกระจกแผ่นนะครับ กระจกเต็มนะครับ ให้วางไว้ตรงขอบๆนะครับ อ่า แล้วก็กระจกแผ่นวางไว้ตรงกลางนะครับ เพื่อสร้าง layer ที่สวยงามนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ อ่า คิดว่าน่าจะทำเป็นประตูนะ อืม อ่า ผมคิดว่าผมจะใส่เป็นบันไดเพื่อที่ว่ามันจะได้มองเห็นทำเหมือนเป็นกระจกนะครับ อ่า ทำบันไดกลับหัวนะครับ เนี่ย มันก็จะออกมาในลักษณะคล้ายๆแบบนี้เนาะ แล้วก็จะสามารถใส่ประตูได้นะครับ อ่า ประตูก็หันหลังแบบนี้นะครับ อ่า ก็จะใส่เป็นประตูแบบนี้เลย เปิดปิดได้นะครับ ให้ เอ็ม ซี มันรู้สึกว่ามันมีความกว้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เออ มันจะได้ดูแบบกว้างแล้วก็ไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ปิดไปนะครับ ทำเป็นกระจก อ่า เมื่อเราได้ชั้นล่างแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ เอ่อ ตกแต่งโคมไฟด้านนอกสักนิดสักหน่อยนะครับ ก็ให้เอาโคมไฟมาครับ แปะรอบทิศเลยครับผม อ่า ตามด้วยตรงนี้ก็จะเป็นรั้วสักนิดสักหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มความสวยงามเนาะ อืม สำหรับชั้นหนึ่งก็ประมาณนี้แหละ ก็น่าจะเสร็จแล้วแหละสำหรับชั้นหนึ่งนะ อืม ขอทุบออกก่อนได้ปะ อืม มันต้องใส่แบบห้อยปะ เออ มันจะได้ดูแบบสวยงาม เออ ก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราไม่ปักไฟนะครับ monster จะเกิดได้นะครับ อ่า เพื่อเพิ่มแสงสว่างเราจะปักเป็นโคมไฟไปแล้วเนาะ อ่า จะได้ดูแบบ monster ไม่เกิดอะไรประมาณนี้ มันก็จะได้แบบไม่มาทำร้ายพวกชาวบ้านได้นะครับ แล้วฝนมันจะมาตกอะไรตอนนี้เนี่ยฮะ อืม โอเค เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำหลังคากันเลยดีกว่านะครับผม อ่า ซึ่งวิธีการทำหลังคาก็ไม่ยากครับผม เดี๋ยวผมขอต่อตัวขึ้นไปก่อนละกันนะครับ อ่า เราจะเจาะรูตรงนี้เนาะ อ่า เราเจาะรูตรงกลางนะครับ อ่า เล็งดีๆนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถแบบว่าปลูกกลับคืนไปได้นะครับ อ่า อ่ะ ประมาณนี้แหละ แล้วใส่เป็น เอ่อ ผมใส่เป็นกระจกแผ่นหรือกระจกเต็มวะ อ่า กระจกแผ่นนะครับ ใส่ไปตรงนี้นะครับผม อ่า แบบนี้เลยนี่ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ปึ๊บ แล้วก็เอาสแลบมาครับผม สแลบมาขั้นไว้แบบนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราค่อยไปทำข้างบนนะครับ ตรงนี้ก็ใส่เป็นบันไดแบบนี้ อ่า ชึบ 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 อ่า เดี๋ยวขอบขอบครับผม แบบนี้แล้วก็ใส่เป็นชึบ อ่า ประมาณนี้ โอ้โห ทำง่ายสร้างง่ายครับผม ขอไปนอนก่อนได้ปะ แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย อ่า ทำด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับ มันจะสามารถทำง่ายเนาะ โอเค ถ้าเราไปทำด้านบนก่อนมันทำยากนะครับ ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะครับ อืม ตรงนี้คิดว่าเดี๋ยวผมขอต่อตัวขึ้นไปแป๊บนึงนะ ตรงนี้ก็อาจจะทุบทิ้งนะครับ อืม โอเค ส่วนด้านบนนะครับผม อ่า เรามาถึงด้านบนกันแล้วนะครับ ด้านบนก็ทำแบบนี้เลย ใส่เป็นบันไดกลับหัว อ่า แล้วก็ตามด้วยปั๊บให้มันยื่นออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่แบบนี้ไปนะครับ ตรงนี้ก็ จะปิดไปเลยแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็เราเหลือตรงนี้ไว้ว่างไว้สักนิดสักหน่อยนะครับ ให้รู้ว่ามันเป็นเห็ดแล้วเนาะ เออ ตรงนี้ก็ใส่ไม้ธรรมดาไปครับ โอเค ขอใส่ไม้ธรรมดาก่อน แล้วก็ตามด้วยบันไดกลับหัวเนาะ เออ ไอ้ตรงที่ผมวางไว้มันก็คือจุดศูนย์กลางนะครับผม อ่า แบบนี้ ก็น่าจะทำง่าย สร้างง่ายนะ แบบนี้ไป อ่า คุณผู้ชมอาจจะงงก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่ามันสร้างยากนะครับ สำหรับ อ่า หลังคานะครับ ต้องทำความเข้าใจกับมันนิดนึงนะครับ ชึบชึบ อ่ะ แบบนี้แหละ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อ่า เสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็จะออกมาในลักษณะคล้ายๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับผม อ่า หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาทำ ปล่องไฟกันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งปล่องไฟผมจะทำ ตรง นี้ละกันนะครับ ก็จะขุดลงไปเลย อ่า แล้วก็จะทำเป็นบัน อ่า ใช้เป็นพวกนี้ครับผม สิ่งที่คุณผู้ชมต้องทำนะครับ อ่า ไอเทมที่ต้องเตรียมนะครับ ก็จะมีดังนี้ครับผม Cobblestone นะครับ แคมป์ไฟ Oak Trapdoor นะครับ อ่า หลังจากนั้นก็ต่อตัวขึ้นไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง ขึ้นสูงสองบล็อกพอนะครับผม หรือไม่ก็ทุบทิ้งออกบล็อกหนึ่ง อ่ะ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ขึ้นสูงสองบล็อกนะครับ หลังจากนั้นก็วางตรงนี้ไว้รอบๆครับผม แล้วก็เปิดมันด้วยนะครับ อ่า วิธีการทำก็ง่ายๆนะครับผม เอาละครับ หลังจากเราวาง trapdoor อ่า เป็นในรูปแบบแบบนี้แล้วนะครับ เราให้ ให้เราขุดตรงนี้ครับ ตรงกลางนี้ออกนะ อ่า เพื่อที่ว่าเราจะได้วางแคมป์ไฟได้นะครับ อ่า แล้วมันก็จะออกมาเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนแบบกำลังทำกับข้าวอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม เออ ก็แบบนี้ก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วหลังจากนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นชั้นสองนะครับ ชั้นสองอาจจะเป็นพวกบล็อกอาชีพหรือว่าเตียงนอนนะครับ ให้ เอ็น พี ซี ได้นอนกันนะครับ หรืออาจจะทำเป็นแค่ชั้นเดียวก็พอนะครับ เพราะว่า เอ็น พี ซี มัน ไม่รู้สิ มันอาจจะขึ้นแบบ เอ่อ พวกบันไดลิงไม่ได้ปะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วผมก็ลืมบอกคุณผู้ชมไปนะครับ เวอร์ชั่นที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชั่น เอ่อ หนึ่ง อ่า ศูนย์จุดสิบแปด แล้วนะครับผม อ่า เออ เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลยเนาะ ตรงนี้ก็ให้ทุบออกไปเลยนะครับ อืม ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งในภายภาคหน้านะครับผม เออ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ ประมาณนี้แหละ ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ผมคนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ อย่าลืมที่จะกดติดตามด้วยนะครับผม อ่า ก็เพิ่มกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้แหละ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายผม สวัสดีครับ